เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณครับ ท่านประธานครับเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรผมอาจจะขออนุญาตท่านประธานอนุญาตให้ท่านไกลก้องไวทยาการและท่านอาจารย์ปกป้องจันวิทย์ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการชุดนี้เข้าร่วมประชุมร่วมชี้แจงด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับฝ่ายโสตถ้าพร้อมแล้วสามารถนำสไลด์ขึ้นได้เลยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับเล่มรายงานฉบับนี้ของคณะติดตามงบ นะครับเป็นเล่มรายงานฉบับที่2ที่ได้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรชุดนี้แต่ก็เป็นเล่มรายงานฉบับแรกครับที่มีลักษณะเป็นเล่มรายงานความคืบหน้าประจำไตรมาส ที่พวกเราทุกคนนะครับที่อยู่ในชุดนี้มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะให้คณะกรรมาธิการชุดนี้ครับมีเล่มรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อบอกเล่าว่าเรามีความคืบหน้าในการทำงานในประเด็นต่างๆอย่างไรบ้างเป็นประจำซึ่งต่อไปอาจจะไม่ได้เป็นบ่อยหรือถี่ทุกๆ3เดือนก็ได้ครับอาจจะเป็นประจำทุกๆ6เดือนหรือทุกๆปี นะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการรบกวนเวลาประชุมของสภามากเกินไป นะครับขออนุญาตสไลด์ถัดไปได้เลยนะครับ ผมเองก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการกรรมาธิการทุกท่านที่เป็นตัวแทนจากทุกพรรคครับที่เรามีหลักการตรงกันนะครับในการประชุมนัดแรกๆออกมาเป็นมติในที่ประชุมครับว่ากรรมาธิการชุดนี้เรามีเป้าประสงค์นะครับที่จะศึกษาการจัดทำไปพร้อมๆกับการปฏิรูประบบและกระบวนการงบประมาณ โดยวางหลักเอาไว้ว่าพวกเราจะทำงานอย่างสร้างสรรค์ยึดหลักชัดเจนและจริงจังเพื่อทำให้งบประมาณไทยไม่เหมือนเดิมครับ รูปแบบกระบวนการวิธีการทำงานเราเรียกกันว่าแพลตฟอร์มกรรมาธิการครับคำว่าแพลตฟอร์มกรรมาธิการหมายถึงว่าการประชุมกรรมาธิการในห้องใหญ่และอนุทั้งสองห้องเราจะใช้เป็นเวทีนะครับที่ใช้อำนาจกรรมาธิการในการเรียก หรือส่งหนังสือเชิญประชุม จากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องแต่ทีมงานที่ทำงานอยู่เบื้องหลังจริงๆไม่ใช่พวกเรากรรมาธิการครับเป็นบรรดาที่ปรึกษาหัวหน้าคณะทำงานที่วันนี้บางท่านก็อยู่บนบัลลังก์แห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น7คณะทำงานครับที่ผมจะต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานคณะกรรมาธิการชุดนี้ครับอาทิเช่นคณะทำงานงบ67ที่ทุกท่านได้เห็นเล่มรายงานศึกษาการจัดทำงบ67ที่รายงานเข้าสู่สภาไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วก่อนที่ เราจะพิจารณากันในชั้นวิสามัญ คณะทำงานงบ68ครับที่มีท่านรักชนกศรีนอกครับเป็นประธานอนุชุดนี้และผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าในงบ68ที่อาจจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เราจะมีผลการศึกษาจากคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณเพื่อนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรไปพร้อมๆกันอย่างแน่นอน มีในเรื่องของคณะทำงานท้องถิ่นครับที่มีท่านไกลก้องไวทยาการเป็นหัวหน้าคณะทำงานเพื่อศึกษารูปแบบการจัดทำงบประมาณท้องถิ่นให้มีความมีอิสระทางการคลังมากขึ้น มีในเรื่องของคณะทำงาน Cloud First and Agile Procurement Policy นะครับเพื่อศึกษาการจัดทำงบประมาณให้ตอบโจทย์นโยบาย Cloud First ของรัฐบาล มีในเรื่องของคณะทำงาน Budget Reform ครับที่ศึกษาในเรื่องของการปรับปรุงปฏิรูประบบงบประมาณที่พึงปรารถนาที่เรามุ่งมั่นตั้งใจว่าจะมีข้อสรุปว่าเราจะต้องปรับปรุงกฎระเบียบหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องภายใน2ปีหรือ4ปีต่อจากนี้อย่างไรบ้าง นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของคณะทำงานจับตาครับที่ทำงานตรวจสอบการใช้งบประมาณโครงการต่างๆย้อนหลังในปีงบประมาณปัจจุบันและงบประมาณที่ผ่านๆมา ซึ่งถ้าเราแบ่งกลุ่มภารกิจทั้งหมดครับของบรรดาทุกคณะทำงานเราสามารถจัดกลุ่มออกมาได้3กลุ่มภารกิจด้วยกันที่เราเรียกกันว่ากลุ่มภารกิจจัดทำจับตาและจัดระเบียบครับคำว่าจับตานั้นก็เหมือนสิ่งที่คณะกรรมาธิการชุดนี้เคยทำมาในอดีตครับคือตรวจสอบติดตามการใช้งบประมาณในโครงการต่างๆย้อนหลังเป็นการทำงานย้อนหลังเท่านั้นครับแต่การทำงานในกรรมาธิการชุดนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณกรรมาธิการและที่ปรึกษาทุกท่านครับที่ช่วยวางหลักให้พวกเราทำงานไปข้างหน้าด้วย คำว่าทำงานไปข้างหน้านั้นก็คือการทำงานในเรื่องของกลุ่มการจัดทำ อย่างเช่นในอนุศึกษาการจัดทำงบ67และ68ที่กำลังดำเนินการอยู่ สุดท้ายคือในเรื่องของการจัดระเบียบครับจัดระเบียบคือการศึกษาการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อปฏิรูปและปรับปรุงกระบวนการงบประมาณเสียใหม่เป็นงาน long term ครับเป็นงานระยะยาวภายใน2ปี4ปีที่เราควรจะต้องมีข้อเสนอในการปรับปรุงกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไป ในส่วนของผลผลิตนะครับแล้วก็ตัวชิ้นงานที่อยู่ในเล่มรายงานฉบับนี้ผมอาจจะไม่ได้ใช้เวลาสภามากนะครับอันนี้ยกมาเป็นตัวอย่างขออนุญาตเปลี่ยนสไลด์ไปเร็วๆนะครับ ในส่วนของมาตรการเชิงนโยบายครับเป็นข้อสังเกตท้ายเล่ม ผมมีข้อสังเกตที่เป็นมาตรการหลังต่างๆเหล่านี้ที่น่าสนใจ2ประการครับที่เหลืออาจจะให้ทุกท่านศึกษาเองหรือว่าทุกท่านอาจจะลุกขึ้นอภิปรายสนับสนุนหรือว่าให้ข้อคิดเห็นได้นะครับอย่างเช่นในเรื่องของมาตรการที่เราควรจะพัฒนาแอปทางรัฐให้เป็นทางลัดของประชาชนจริงๆนะครับให้เป็นแอปเดียวที่ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการดิจิทัลภาครัฐนะครับจากแอปนี้แอปเดียวได้ไม่ใช่มี 300-400 แอปสร้างใหม่ไม่รู้จบนะครับซึ่งกรรมาธิการเราก็ได้มีข้อสังเกตส่งตรงไปยังคณะรัฐมนตรีและสำนักงบประมาณครับที่บอกว่ารัฐบาลควรจะต้องมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนครับต่อจากนี้สำนักงบจะอนุมัติการจัดสรรงบประมาณที่พัฒนาแอปใหม่หรือตั้งแอปใหม่ไม่ได้อีกแล้วสิ่งที่จะอนุมัติได้ก็คือการอนุมัติงบประมาณที่มีการเชื่อมระบบเข้าแอปทางรัฐเท่านั้นเพื่อไม่ให้มีการผลิตแอปพลิเคชันซ้ำซ้อนอีกต่อไป อีกหนึ่งมาตรการเชิงนโยบายที่น่าสนใจครับอย่างเช่นการสนับสนุนรถ EV หรือการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นไปได้ไหมที่ในปีงบประมาณ68 69หรือปีงบประมาณถัดไป ที่รัฐบาลจะมีการวางมาตรการครับที่บอกว่าบรรดาค่าเช่ารถประจำตำแหน่งต่อจากนี้ไปเปลี่ยนจากรถสันดาปให้เป็นรถ EV ผมคิดว่าเป็นมาตรการง่ายๆครับอาศัยกฎระเบียบมติครม.ไม่กี่ข้อไม่ต้องแก้กฎหมายไม่ต้องใช้งบประมาณก็สามารถสนับสนุนอุตสาหกรรม EV และสามารถรักษาสิ่งแวดล้อมไปได้พร้อมๆกัน ส่วนเป้าหมายของคณะกรรมาธิการชุดนี้ในไตรมาสนี้นะครับซึ่งเราอาจจะเหลือเวลาอีกแค่ 1-2 เดือนนะครับก็คือในเรื่องของงบประมาณปี 68 ที่ผมได้นำเรียนไปแล้วว่าเรามีการตั้งอนุกรรมาธิการศึกษาการจัดทำงบ 68 คู่ขนานอยู่แล้วก็ในช่วง 2-3 สัปดาห์ต่อจากนี้จะเป็นช่วงที่คณะกรรมาธิการเราครับจะสรุปผลการศึกษาที่เราได้เรียกข้อมูลคำของงบประมาณปี 68 จากทุกหน่วยรับงบประมาณมาศึกษาในกรรมาธิการชุดนี้ว่าเราคิดว่าคำของงบประมาณต่างๆเหล่านี้มีส่วนใดที่สอดคล้องกับวิกฤตประเทศมีส่วนใดที่ยังขาดส่งตรงไปถึงสำนักงบประมาณครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องทำภายใน 2-3 สัปดาห์นี้ครับเพราะว่าตามปฏิทินงบประมาณช่วงปลายเดือนมีนาคมจะเป็นช่วงที่สำนักงบประมาณครับสรุปคำของงบประมาณและจัดทำเป็นร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 68 เสนอคณะรัฐมนตรี เรามุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าข้อสังเกตข้อชี้แนะข้อคิดเห็นในคณะกรรมาธิการชุดนี้ที่ศึกษาคำของงบประมาณจะมีประโยชน์ต่อฝ่ายบริหารและสำนักงบประมาณไม่มากก็น้อยแต่ผมอยากนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกครับโดยเฉพาะหลายๆท่านที่อาจจะอยู่ในคณะรัฐมนตรีครับ ต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงว่าปัจจุบันท่านนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือสั่งการชัดเจนแล้วให้สำนักงบประมาณจัดส่งข้อมูลคำของงบประมาณปี 67 และปี 68 แก่คณะกรรมาธิการครับแต่สำนักงบประมาณยังมิได้นำส่งข้อมูลต่างๆเหล่านั้นให้กับคณะกรรมาธิการอย่างครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าค่อนข้างมีความชัดเจนเป็นอย่างยิ่งว่าสำนักงบประมาณกำลังจะเสี่ยงเรื่องในเรื่องของการกระทำผิดระเบียบวินัยหรือไม่ที่ไม่ปฏิบัติตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีก็อยากจะฝากเพื่อนสมาชิกครับที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีช่วยเร่งรัดติดตามต่อเพื่อให้คณะกรรมาธิการเราได้มีผลการศึกษาซึ่งเป็นผลการศึกษาของสภาแห่งนี้ให้เราสามารถวิเคราะห์งบประมาณปี 68 ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของเป้าหมายของคณะทำงานอื่นๆผมขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนนะครับเปิดเป็นวาระเบื้องต้นไว้ก่อนให้เพื่อนสมาชิกเห็นว่าเป้าหมายของพวกเราต่อจากนี้อีก2ปีหรือ4ปีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ถ้าทุกท่านเห็นตรงกันนั่นก็คือในส่วนของการปฏิรูประบบและกระบวนการงบประมาณเสียใหม่ครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงระบบงบประมาณที่พึงปรารถนาผมอยากจะชวนทุกท่านคิดก่อนว่าแล้วระบบงบประมาณปัจจุบันคือภาพสะท้อนของอะไรครับ ผมคิดว่าระบบงบประมาณปัจจุบันนั้นคือภาพสะท้อนของเศรษฐกิจการเมืองไทยและระบบรัฐราชการในปัจจุบันครับ ถามว่าระบบรัฐราชการในปัจจุบันที่สะท้อนผ่านการจัดทำงบประมาณมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างผมคิดว่าคงหนีไม่พ้นสไลด์หน้าถัดไปครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นในซ้ายมือของทุกท่านนะครับที่อยู่บนสไลด์ตรงนี้สร้างขึ้นมาจาก generative AI ครับที่ผมเข้าไปพร้อมให้มันฟังว่าวิธีและขั้นตอนในการจัดทำงบประมาณของไทยนั้นทำอย่างไรบ้างจะแก้ปัญหาสักหนึ่งอย่าง ในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องขนส่งสาธารณะนั้นเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงมีผู้ตัดสินใจหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นท่านอธิบดีต่างๆนะครับหรือว่าผ่านแผนพัฒนาจังหวัดก็ต้องผ่านผู้ว่า หรือแม้แต่งบจังหวัดกลุ่มจังหวัดก็เป็นอีกท่องบประมาณหนึ่งครับนี่คือภาพที่ generative AI สามารถวาดออกมาได้ให้ทุกท่านเห็นครับว่าถ้าข้างล่างคือพื้นที่1พื้นที่หรือ1จังหวัดจะแก้ปัญหา1 1ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนข้างบนคือท่องบประมาณใหญ่ๆเงินภาษีของพี่น้องประชาชนครับทุกท่านจะเห็นความกระจัดกระจายแบบนี้ตามภาพที่แสดงอยู่นี้นี่เลยนะครับก็คือเป็นงบประมาณที่เป็นตัวแทนของรัฐราชการที่อำนาจการบริหารและอำนาจการกำหนดนโยบายอยู่ในมือข้าราชการประจำ มีลักษณะรวมศูนย์ส่วนกลางผูกขาดอำนาจบริหารแบบบนลงล่างมีลักษณะกระจัดกระจายครับกระทรวงทบวงกรมทำงานกันเป็นไซโล มีลักษณะที่ขาดพลังครับ ไร้ทิศทางที่ชัดเจนบูรณาการไม่ดีสร้างการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มีลักษณะที่ไร้อำนาจขาดอำนาจประชาชนไม่เคยเป็นตัวเอกในสมการการตัดสินใจครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหาอีกหลายอย่างครับอาทิเช่นปัญหาการขาดพื้นที่ทางการคลังครับในปัจจุบัน 3.48 ล้านล้านในงบปี 67 นี้เป็นงบประมาณที่รัฐบาลสามารถบริหารจัดการได้เองจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เกิน 1.1 ล้านล้านบาท ตามผลการศึกษาของ101 Pub นะครับ แต่ในทางความเป็นจริงสำนักงบประมาณเคยออกมาชี้แจงแล้วว่าพื้นที่ทางการคลังที่สามารถจัดการได้เองนั้นอาจจะต่ำเพียงแค่ 900,000 ล้านบาทเท่านั้นหรือดูเพียงงบลงทุนอาจจะเหลือเพียงแค่ 700,000 ล้านบาทเท่านั้นนะครับเพราะนั้นทุกท่านจะเห็นได้ว่าระบบงบประมาณปัจจุบันนั้นไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดนี้หรือชุดหน้า ตราบใดที่เรายังไม่มีการปฏิรูปกระบวนการงบประมาณเสียใหม่รัฐบาลในอนาคตอาจจะเสี่ยงภาวะการขาดพื้นที่การคลังมากขึ้นได้เรื่อยๆนะครับทำอย่างไรที่เราจะสามารถเปลี่ยนงบประมาณฐานอดีตเป็นงบประมาณฐานศูนย์เพื่ออนาคตได้ ทำอย่างไรที่เราจะสามารถเปลี่ยนงบประมาณราชการประจำแล้วเป็นงบลงทุนตามนโยบายรัฐบาลมุ่งเน้นตามยุทธศาสตร์ ได้ นอกจากนี้ครับในเรื่องของงบงานประจำที่ เพิ่มพูนมากขึ้นทุกวันทำให้รัฐบาลเหลือพื้นที่น้อยลงทุกวันแล้วยังมีในปัญหาในส่วนของการที่หนี้โตเร็วกว่ารายได้ด้วยนะครับจากตัวเลขนี้ครับเป็นตัวเลขตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่มีค่าใช้จ่ายค่าชำระหนี้และต้นดอกเบี้ยนะครับเงินกู้สูงขึ้นมากขึ้นทุกปีเฉลี่ยปีละ 6% แต่ในขณะที่รายได้สุทธิของรัฐบาลนั้นโตเพียงแค่ 3% ต่อปีทุกท่านจะเห็นว่าพื้นที่ระหว่าง2เส้นกราฟนี้หดแคบลงทุกปีทุกปีนะครับ ดังนั้นจากปัญหาทั้งหมดที่ทุกท่านได้เห็นผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านที่อยู่ในกระบวนการงบประมาณมีประสบการณ์ในฝ่ายบริหารหรือว่าในสภาผู้แทนราษฎรมาหลายปีเห็นปัญหาไม่ต่างกันครับคำถามก็คืองบประมาณที่เราพึงปรารถนาเป็นงบประมาณแบบไหน ผมเชื่อว่าเป็นระบบและกระบวนการงบประมาณที่เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนประเทศครับเราจะทำให้ระบบงบประมาณนั้นเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนประเทศได้อย่างไรครับผมคิดว่ามี4คุณสมบัติ4ข้อนี้ที่สำคัญด้วยกัน 1. ควรจะต้องเป็นระบบและกระบวนการงบประมาณที่สามารถแสดงข้อมูลได้อย่างรอบด้านครับเพื่อให้เห็นสุขภาพของรัฐไทยแบบองค์รวมสามารถวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจมหภาคได้อย่างรอบด้านและชัดเจนครับ คำว่างบประมาณต่อจากนี้ในวิสัยทัศน์ของพวกเราไม่ได้หมายถึงงบประมาณรายจ่ายอย่างเดียวเท่านั้นแต่หมายถึงงบประมาณรายได้และงบประมาณที่เราต้องตรวจสอบให้เห็นถึงปริมาณหนี้สาธารณะด้วย ไม่ใช่งบประมาณของส่วนราชการอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่ต้องเป็นงบประมาณที่เห็นทั้ง Public Sector อาทิเช่นงบประมาณของรัฐวิสาหกิจงบกองทุนและงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประการที่2ครับเราคิดว่าต้องเป็นระบบกระบวนการงบประมาณที่มีความยืดหยุ่นเท่าทันโลกพร้อมรับมือต่อสถานการณ์และความท้าทายใหม่ๆในอนาคตครับ ทำอย่างไรให้เราสามารถปรับปรุงกระบวนการจัดทำงบประมาณที่พวกเรามีข้อเสนอเบื้องต้นแล้วนะครับออกจากงบประมาณฐานอดีตไปเป็นงบประมาณฐานศูนย์แห่งอนาคตได้ แยกกระบวนการจัดทำงบประมาณของงบราชการงบงานประจำออกจากงบภารกิจและนโยบายรัฐบาลให้มีความชัดเจนครับเราจะปรับปรุงกระบวนการการจัดทำงบประมาณอย่างไรให้มีความชัดเจนในส่วนนั้น ประเด็นที่3ครับประเด็นเรื่องของการสร้างระบบงบประมาณที่มีความโปร่งใสมีธรรมาภิบาลครับประชาชนมีส่วนร่วมนั่นก็คือการเปิดเผยข้อมูลคำของงบประมาณที่ผมได้นำเรียนผ่านท่านประธานไปแล้วว่าทุกวันนี้สำนักงบประมาณก็ยังไม่ได้ส่งข้อมูลคำของงบประมาณให้แก่กรรมาธิการเรานะครับ เมื่อสำนักงบประมาณได้เปิดเผยข้อมูลคำขอตั้งแต่ต้นกระบวนการงบประมาณเกิดอะไรขึ้นครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนสามารถเข้าไปแสดงความคิดความเห็นว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับโครงการใดตั้งแต่ต้นกระบวนการจัดทำงบประมาณครับไม่ใช่มีเวลาเปิดรับฟังความคิดเห็นเพียงแค่2สัปดาห์ตอนที่กลายมาเป็นร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหลังผ่านครม.แล้วเพื่อทำเป็นพิธีตามมาตรา 77 แห่งรัฐธรรมนูญก่อนที่จะเสนอสภาแบบนั้นผมคิดว่าประชาชนไม่ได้ประโยชน์ ส่วนสุดท้ายของการเพิ่มธรรมาภิบาลครับนั่นก็คือการยกระดับสถานะงบประมาณของรัฐสภาหรือ PPO ครับให้เป็นองค์กรที่มีความเป็นกลางทางวิชาการสามารถวิเคราะห์และถ่วงดุลตรวจสอบการจัดทำงบประมาณและการใช้จ่ายงบประมาณของฝ่ายบริหารได้ ประการสุดท้ายประการที่4ครับผมคิดว่า ระบบกระบวนการงบประมาณที่พึงปรารถนานั้นควรจะต้องสร้างสมดุลวินัยการคลังและการพัฒนาที่ยั่งยืนควบคู่กันไปครับ ผมคิดว่าพวกเราในฐานะกรรมาธิการเองไม่ได้เห็นด้วยครับว่าเราจะต้อง เท่านี้แต่จะขอสรุป ตอนท้ายนิดนึงก่อนที่จะฟังความคิดเห็นจากเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านเชื่อตรงกันกับพวกเราว่าระบบงบประมาณแบบที่เป็นอยู่นั้นไม่สามารถแก้ปัญหาของประเทศในปัจจุบันได้ เปลี่ยนประเทศให้รับมือกับความท้าทายในอนาคตก็ไม่ได้ เราทุกคนครับต้องการระบบงบประมาณที่ดีกว่านี้ประชาชนคนไทยคู่ควรกับระบบงบประมาณที่ดีกว่านี้ การปฏิรูประบบงบประมาณมีความสำคัญไม่แพ้กับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ สองเรื่องนี้คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยไปข้างหน้า หลังจากที่เราถอยหลัง ก้าวเท้าถอยหลังมาแล้ว2 ทศวรรษที่ผ่านมา โจทย์การสร้างระบบงบประมาณที่พึงปรารถนาควรจะต้องเป็นวาระหลักในการทำงานของพวกเราทุกคนครับและเป็นวาระหลักของคณะกรรมาธิการชุดนี้ ที่ผมเชื่อว่าไม่ว่าพรรคใดจะมาเป็นรัฐบาลในอนาคต พรรคเหล่านั้นจะมีจุดยืนทางอุดมการณ์หรือความเชื่อทางการเมืองเศรษฐกิจแบบใด ทุกพรรคต่างต้องการระบบงบประมาณที่ดี ทำไมพวกเขาหรือพวกเราต้องการระบบงบประมาณที่ดีครับเพื่อทำให้พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งเข้ามานั้นสามารถดำเนินตามนโยบายที่ได้หาเสียงไว้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ เรื่องนี้ครับผมลงมือทำคนเดียวไม่พอ กรรมาธิการชุดนี้ลงมือทำคณะกรรมาธิการชุดเดียวไม่พอ พรรคก้าวไกลพรรคเดียวทำเองก็ไม่มีวันสำเร็จครับ พวกเราทุกคนในสภาแห่งนี้ต้องเข้ามาช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันแชร์ประสบการณ์ครับมันไม่ใช่โจทย์ของคนใดคนหนึ่งพรรคใดพรรคหนึ่งแต่เป็นโจทย์ของพวกเราทุกคน พวกผมครับขออาสาเป็นเจ้าภาพในการรวบรวมความคิดเห็นของสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน รวมถึงหน่วยราชการครับนักวิชาการภาคประชาสังคมที่ผมต้องกราบขอบพระคุณครับในช่วงเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมาพวกผมได้เดินสายไปหารือกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอดีตสมาชิกรัฐสภาอดีตกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณและสมาชิกรัฐสภาในสภาชุดนี้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยและทุกๆท่านก็ให้ข้อคิดเห็นและให้ความรู้ดีๆกับพวกเรามากมายครับดังนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านผ่านท่านประธานไปครับว่ามาร่วมกันผลักดันให้วาระนี้ในการปฏิรูประบบกระบวนการงบประมาณที่พึงปรารถนาเป็นวาระของพวกเราทุกคนที่ทุกพรรคเห็นตรงกันซึ่งต้องผมเองก็ต้องขอความอนุเคราะห์และขอรับการสนับสนุนจากทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ